นะครับพ่อค้าสายบุญ อันนี้บ้านพ่อค้าสายบุญนะครับ เราจะสวดมนต์กันนะครับ ก็รอบๆบรรยากาศบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าพ่อค้าสายบุญจะชอบจุดเทียนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะสวดมนต์กันนะครับอาอาราธนาพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์นะครับอาราธนาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ แล้วก็ มีบทสวดเยอะอยู่นะพอตัวนะแล้วก็จะมี อะไรนะบทสวดอ่า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ แล้วก็ พระสวดพระคาถาร้อยแปดนะครับแล้วจะมีพระคาถาร้อยแปดนะครับ ถ้าใครสวดพระคาถาร้อยแปดเป็นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปสวดพระสวดอื่นเพิ่มแล้วนะครับ <coughs> พลังอิทธิคุณครอบจักรวาลนะครับ เพราะว่าใครสวดร้อยแปดเป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะสวดร้อยแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะสวดร้อยแปดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะสวดพระคาถาร้อยแปดให้ฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวยังทำพิธียังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะไลฟ์ได้ครั้งหนึ่งเวลาก็ประมาณ สิบห้านาทีเนาะผมชอบการสวดมนต์ไหว้พระนะไม่รู้นะ ความชอบคนเราจริตเราไม่เหมือนกันนะเอานะจุดเสร็จนะนะหน้าต่างสามดอกนะ หน้าสามนะข้างหน้าประตูห้านะ ตรงนี้ห้าดอกเทียนห้าเล่มนะครับข้างล่าง เทียนห้าเล่มนะครับแต่ตัวที่ตรงที่ว่าจุดตรงไผ่เนี่ยผมเสริมขึ้นมาผมจะสะเดาะดวงดูนะครับลองวิชาครูดูนะครับ อ่าลองอิทธิคุณนะว่าวิชาที่เรียนมาเนี่ย สะเดาะดวงอ่าให้มันถูกเลขได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองอิทธิคุณอ่าบรมอาจารย์ครูดูนะครับ เขาเรียกว่าทดสอบบารมีครูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบงวดนี้เลยนะ เพราะว่าผมสำเร็จขั้นขึ้นปหนึ่งนะครับ ก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับการเรียนนะครับ ผมสำเร็จขั้นปหนึ่งนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะจุดด้วยธูป ห้าดอกนะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะห้าดอกนะแล้วก็ข้างหน้าหนึ่งดอกนะองค์พระภูมิเจ้าที่นะหนึ่งดอกนะ ทุกวันนี้จะไหว้หกดอกนะหกดอกธูปแต่ละดอกมีความหมายนะธูปแต่ละดอกมีความหมายนะ ถ้าจะไหว้ผิดไม่ได้นะจะไหว้เดี๋ยวใส่หมวกก่อนนะใส่หมวก ชอบลืมใส่หมวกนะ มัน ใส่หมวกตลอดเลยนะ เดี๋ยว นะครับสวดมนต์นะครับสวดมนต์ เดี๋ยวทุกคน ฟังกันนะเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวผมผมเรียนวิชาอะไรนะผมเรียนวิชาปู่ฤาษีนารอดนะปู่ฤาษีนารอดโดนดงอะไรนะโดงเดิงอะไรนะโดงเดินนะ เดินในป่าเดินในป่าโดงโดงเดินนะโดง อะไรนะโดงเดิน ปู่นารอดวิชาปู่นารอดนะคุยผิดคุยผิดคุยใหม่ก็ไม่เป็นไรนะสามนาทีแล้วนะ คิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะทันนะแต่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสวด เร็วๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันสามนาทีนะผมจะไลฟ์ได้แค่สิบสี่นาทีครึ่งนะ เดี๋ยวผมจะสวดเร็วๆให้ฟังนะถ้าใครที่ปฏิบัติอยู่นะ ก็แชทมานะมีข้อความแชทมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะตอบไม่ทันนะวันวันนี้นะวันวันนี้ตอบไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะบทสวดร้อยแปดนะตามอ่า จะสวดอ่าบทชุมนุมนะเมตตาใหญ่นะบทชุมนุมเทวดาแล้วก็บทสวดร้อยแปดนะแล้วก็อาราธนาหลวงพ่อ อ่าสัมมาสัมโพธิสัตว์ห้าพระองค์นะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็แผ่บุญกุศลอ๋อหลายบทเยอะแยะเดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะจะไม่คุยละสี่นาทีอะ ต้องสวดเร็วๆนะท่านผู้ชม <coughs> ไม่งั้นเวลาไม่พอนะ เหลือเวลาสิบนาทีเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆัง อาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูอาจาริยังอาราธนานังสัลลชังสเสนังสพันตุงนริตังปริตานุภโวตถาลากตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาหาวิชิตาชิตังปริตังพนันโตสาเคกาเมชลุเปสิริกาตเตจันตะริเกวิมานเมติเประเทจคาเม ตลุวนาเคอาวาตุเมเคเตภุมาชยันตุเตวชลาทาวิสเมยคาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราชนันสาทาวเมสุนันโตธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสัลชังเสนังสพันตุงนิตังปริตังนุภโวสทาราคตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาหาวิชิตาชิตังปริตังพนันตุสาเคกาเมชลุเปสิริกาเตจันตาริเกวิมาเมติเประเทจกาเมตนุวานาเกอาวตุเมเกเตภุมาจยันตุเทวาชลาทาวิสาเมยคาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราชนันสาทาวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังสาธุสังวิตาโกกายปะทิมาสังอโกอปามาชุปะสาทาวิปิสาอุอิสวาสุ ภามานาอุกาสานาทุอิกาวิติเจปิเสกิมาอุพุทธสังเมทุสานะโส ทุสานิมาอิทคามาสชาติงายานาเมงายานามาเมกามุนะหิโสตังนามากายะ นามากายะนามากาตะการามาทะจิเจรุนีนะอุเออาเตชะสติ วายุลาภวายุลาภภาเวสเจเอสิมาอปามาตุปัทวิยังเมตาสาราภมุสยสปะสยะสยสปะยะอาชะชีวังพุตังยังมีรัตนังเอตังสันติเวรสติเอตังมะคลังอานิชานิกาลตมาพิจมาเสภุเสวะเสตังอาเสเมอามะโอ อาสาสิตาสิปตามิปัสสุอุชา ทุสานิมะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทุสานโอ๊ย ทุสานิมาติติอุนิอิสาระมสาพุเตวาเตชะสะนุเนชนะภาเมเวนะมะพัทธจะภากาสะจะอาภกาอิสปะเมอะกานานา มากายะ กาย พะพายานายะพายะพะตังปาสิอุสะนวะอาสะนะชาเลตินะสามิเหสักกาจาพะหุสัทธปโต กะขะจานะ กะขะจานะสารนะสารนาตานะมาสังอีปาสิอุอากาลเตจะ สานิวาววสาอาทะปะพะยะหะสกิสปิภะลายะเอสิวิลาสปิลากจายะหะอาสิสโปกาสิตานะ อาวาสหังปสิสะจามิอังสะสุขโยการามาจุหันตานุภาหันกาลนาโจนุภาโวโตหะอาตาภโวภะเวสาพุสาหันตานุภาพหะวารากสิตนะสตุเตวิกิปูนะสังสิโมโลกาวิตุยังสีหะทานังยัง กายานะอังพุทธังสังเอโลกาวิทุยังตังสังตังสุนาโมโรอหันติโกพุทธังกังเกกาลสันติ หันนุกากาลธานุกุมมิภุมิอานิโสสะมติยาโนนกะอาปิอายาเวยะวะโมทัตนา ยะตามะอาหานุมานะมานุยะยังจิตตังปุพิเมจิตตังปุริโสนะหิโรกังพุทธังอัตโทยุวาภวาวิวังกังหะจิคาจุติมโรโกโขอุปสังกากหะเนหะนะโมพุทธายะนะมาพัทธาจะภากัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพุทธังมาปฏิทิธัมมังมาปฏิทิสังฆังมาปฏิทิ พุทโธพุทเตพุทธังอิติปิโสภควาพุทโธพุทเตพุทธังอิติปิโสภควาพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเอาไม่ใช่ไหม อิติปิโสภควากายะนวาจายวัสโสทลังนมะติเปเรยังยะกัมปตานุปันปิงอุตมิสภาโสกายะนวาจายวัสโสทลังนมะติเปเรยังยะกัมปตานุปันปิงอุตมิสภาโสกายะนวาจายวัสโสทลังนมะติเปเรยังยะกัมปตานุปันปิงอุตมิสภาโสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทงฟ้ามงทงดินพุทโธเสทันตงสมุยะทงกาพุทธังเกี่ยวกันธรรมังเกี่ยวกันตตุปปังวินันตตินะกาโลกุกุสโตสิโรชเนโหนะกามโนนานะจิเตปตากาโลกัสโปพุทโธชตเวเนเตตกาโลสักยมุนิโกตโมยะกะเน ยะกาโลอริยเมตโยสุอาติเตปชาพุทธานามามิหังสาธุนะทงฟ้ามนทนดินพุทโธเสทันตงสมุยะทงอากาพุทธังเกี่ยวข้าธรรมังเกี่ยวข้าตตุปปังวินันตติ นะกาโลกุกุสโตสิโรชเนโกนาคมโนนานาจิเตพุทธกาโลกัสโปพุทโธชตเวเนเตตกาโล สักยมุนีโคตโมยะกเนยะกโลอริยเมตโย ชวติเตปจาพุทธานามามิหังสาธุนะทงฟ้ามนทนดินพุทโธเสทันตงสมุยะทงอากาพุทธังเกี่ยวข้าธรรมังเกี่ยวข้าตตุปปังวินันตตินะกาโลกุกุสโตสิโรชเนโกนาคมโนนานาจิเตพุทธกาโลกัสโปพุทโธชตเวเนเตตกาโลสักยมุนีโคตโมยะกเนยะกโลอริยเมตโยชวติเตปจาพุทธานามามิหังสาธุนะทงฟ้ามนทนดินพุทโธเสทันตงสมุยะทงอากาพุทธังเกี่ยวข้าธรรมังเกี่ยวข้าตตุปปังวินันตตินะกาโลกุกุสโตสิโรชเนโกนาคมโนนานาจิเตพุทธกาโลกัสโป พุทโธชตเวเนเตตกาโลสักยมุนีโคตโมยะกเนยะกโลอริยเมตโยชวติเตปจาพุทธานามามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพุทธังมาหาปฏิทิธัมมังมาปฏิทิสังฆังมาปฏิทิพุทโธพุทเทพุทธังติปโสภวาพุทโธพุทเทพุทธังติปโสภวาพุทโธพุทเทพุทธังติปโสภวา พุทโธมนาโถธัมโมมนาโถสังโฆมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธมนาโถธัมโมมนาโถสังโฆมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธมนาโถธัมโมมนาโถสังโฆมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะสัจจะพระจาบูชาจะมหาบูชา จะของบุดวงบุช่องบุลาวัชนะธาไกสิทธงนิตงนุภาพ เจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาเจ้าสัมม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 านะมะพัทธมาอุนะโมพุทธิยะสุขีสุขังหุตุสุขีสุขังสภาทวะภมสุขีสุขังสภาเวสีภมสามะสัมมานะโมพุทธิยะจิตงามงกุชปาสุลามาทกุชปาคนเมนุเมตาตุข้าหาเงินเงินกับไม้หาทองทองกับมาหุลูลูสวัสดิ์เทสามะสัมมานะโมพุทธิยะจึงสามแดงเด็กสามแดงปฏิหารเทพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายกาลนี้ข้าพเจ้าขอพุ่มบุญบารมีในการสะเดาะเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเลขครูเลขยันครูอาสอนไทยขอพุ่มบุญบารมีองค์อริยพระเจตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาทวาสิบหกชั้นฟ้าเสมาชั้นดินขอพุ่มบุญบารมีองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนารอกองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าเสวงเหลงองค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงพายองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษีฉลูการองค์ปู่ฤาษีกายโกฏองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดทั้งร้อยแปดตนทรง ร้อยแปดตนที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของเจ้านี้ ขอพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุคุรุอาจาริยังเจ้าของพุ่มบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคา ยักษ์นาคนทางคงคุดองค์อินทั้งหลายของพุ่มบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของเจ้าทุกๆนามทุกๆตนที่เจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดียักษ์นาคนทางคงคุดองค์อินทั้งหลายของพุ่มบุญบารมีสภาเทวาสภาเวสีคุดอากาศธาตุฝันธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศเทวบุตรเทวดาของพุ่มบุญบารมีองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาปู่เจ้ามาสมิงเลปู่เจ้ามาสมิงไพร ที่ปกปักรักษาคุ้มครองณหมู่บ้านแห่งนี้สมะสมานโมพุทธยะ ขอขอเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรโปรดอย่าได้บทอย่าได้บานทำเดินทุกอบายภูมิที่เจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้จงมารับส่วนบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสามเหลี่ยมบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ขออย่าได้บทอย่าได้บานทันเดิน สามะสามานะโมพุทธยะอย่าได้บทอย่าได้บานทันเดินขาดลาภธรรมะลาภสัญจรของพระเจ้าด้วยเถิดสามะสามานะโมพุทธยะพุทโธติโสติโสควาติติโสควาสมาโตติโสควา สามารังสมะสามานะโมพุทธยะธรรมังติโสควาติติโสควาสมาโตติโสควาสมารังสมะสามานะโมพุทธยะสังฆังติโสควาสมาพุทโธติโสควาสมารังสมะสามานะโมพุทธยะ นะโมพุทธัสสะมะอาอุวิระทะโยวิระโกนายังวิระทาสาวิระทาสีวิระอิทิโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะมานีลาภะลาภะมาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะวิระทาสาวิระทา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะวิระทะโยวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมะอาอุมานิลาภะลาภะมาเจ้านะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายังวิระอิทิโยวิระพุทธวิระพุทธัสสะวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยนะโมพุทธัสสะมานิลาภะลาภะมาเจ้าสามะสมานะโมพุทธยะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสโสอิอิ อิโสตังพุทธปิติอิอิเสนาพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสนาพุทธตังโสอิจะมีคลิปที่สองนั่นบอกแล้วว่าไม่ทัน